สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพจแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะ เอ้านอน <laughs> อึ๊บ
ไม่โดนแล้ว
วันนี้นะคะ แม่บ้านบ้านๆนะคะ พาเพื่อนๆมา เอ่อ รู้จักกับต้นนี้ค่ะ เงินไหลมาด่างเหลือง นะคะ แล้วก็ ต้นเงินไหลมา
โอ้
ไหลมาด่างขาวค่ะ ต้นนี้มันจะต้นใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อนๆ โอเค เอ่อ แม่บ้านเคยเห็น หลายๆคนนะคะ ถามในเพจว่าต้นเงินไหลมาด่างเหลืองกับต้นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ดูยังไงนะคะ มีหลายๆคนนะคะ มองต้นเงินไหลมาด่างขาว เป็นต้นไหลเป็นต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ เพื่อนๆเนาะทีนี้ เนื่องจากว่าราคาของสองตัวนี้มันต่างกันมากนะคะ ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ เพื่อนๆ สังเกตเลยว่าใบของเขา ที่มันแก่แล้วนะคะ มันจะด่างขาวค่ะ มันจะมีความด่างสีขาว นี่ค่ะ อันนี้เป็นเป็นต้นของแม่บ้านเนาะ ทีนี้ ใบใหม่ของเขานะคะ เพื่อนๆ
ที่ที่
ใบที่ที่เขาเพิ่งกางค่ะ
ที่
หลอดใหม่ค่ะที่เขาเพิ่งกาง
ไม่ใช่ ตีห้าเนี่ย
เขาจะมีความด่างเหลือง
ที่มันตี
คือใบใหม่ค่ะ ใบอ่อนของเขาอะค่ะ เขาจะด่างเหลือง ทีนี้พอเขาแก่
ห้า
เขาแก่ไปแล้วเขาจะด่างขาว
มันก็มาตีมันนี่เนี่ย
ไอ้ตรงที่เห็นเป็นสีเหลืองค่ะ มันจะกลายเป็นสีขาว
นี่หนอนเมือง
นะคะ แต่ต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดู อ้าว ต้นนี้สงสัยมันจะอยากนอน <laughs> อ่ะทีนี้นะคะ ฟึบตั้งไว้ก่อน ทีนี้นะคะ ต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะใบใบแก่ใบอ่อนนะคะ อันนี้คือใบแก่ อ่ะอันนี้คือใบแก่ที่สุด แก่ที่สุดของต้นนี้แล้วนะคะ เขาจะเป็นนี่ค่ะ เขาจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะคะ และใบใหม่ที่เขาออกมา เขาก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ
ไม่ตายเลยให้มันเลยเหรอ
นี่เขาก็จะเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ เนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือใบแก่ของเขานะ ต้นเงินสีไหลมาด่างเหลืองนะคะ นี่ค่ะ นี่ใบเขา จะเป็นสีเหลืองนะคะ จะไม่ทิ้งสีเหลืองเป็นสีขาว
ทำไมไม่ได้ด้วย
นะคะ เอ่อ วิธีสังเกตนะคะ แล้วลักษณะใบของเขาเนี่ย ลักษณะใบของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ
มัน
ต้นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ย ใบเขาจะเรียวกว่าค่ะ
มันมีมิติหลายมิติ
จะเรียวจะแหลมกว่า ส่วนต้นเงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ยค่ะ ใบเขาจะออกเอ่อป้านๆนะคะ อ้วนๆนะคะ ไม่เรียวนะคะ อืม แล้วก็ วิธีสังเกตก็ให้สังเกตใบแก่นะคะ นี่ใบแก่ ใบแก่ของเขานะคะเพื่อนๆ ใบแก่ของเขาค่ะ ใบแก่ของเขาจะมีสีขาวติด นี่ให้เพื่อนๆดู น่าเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่เนาะ ใบแก่ ใบแก่ของเขาเนี่ยค่ะ ใบแก่ของเขาอ่ะ มันจะเป็นสีขาวนะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่า มันด่างเหลืองหรือด่างขาวนะคะ ถามคนขายแล้ว เอ่อ ก็ยังไม่มั่นใจนะคะ กลัวโดนหลอกว่าจะเอาตัวด่างขาวมาขายในด่างเหลือง ไม่ ไม่ต้องซื้อนะคะ เจ้าไหนที่เราเอ่อไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่ต้องซื้อค่ะ เสียดายดีกว่าเสียใจนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราซื้อเจ้าตัวด่างขาวเนี่ย ในราคาตัวด่างเหลืองเนี่ย ราคามันก็ต่างกันเยอะมากๆนะคะ ด่างเหลืองเนี่ยตอนนี้น่าจะซื้อขายกันอยู่ที่ใบละประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะคะ ส่วนด่างขาวนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ใบละ เอ่อ ประมาณ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะคะ ตัวด่างขาวนะคะ ตัวด่างเหลืองตอนนี้ สองถึงสามพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มั่นใจคือดูปุ๊บแล้วมันมันแยกไม่ออกเลยว่าด่างขาวหรือด่างเหลือง ให้ตีว่าเป็นด่างขาวไปก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าด่างเหลืองเนี่ยถ้าเกิดเราดูปุ๊บเราก็จะรู้เลยค่ะว่ามันคือด่างเหลืองอ่ะ มันก็จะเหลืองหมดทุกใบนะคะ ใบล่างๆ ใบบนนะคะ เขาจะเหลืองหมดทุกใบ เขาจะไม่มีติดขาวมาเลยนะคะ เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็แม่บ้านก็มี <laughs> มาฝากแค่นี้นะคะ พอดีเข้าไปอ่านในเพจเจอนะคะ มีคนถามเนาะว่าไหลมาด่างขาวกับไหลมาด่างเหลืองมันต่างกันยังไงนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นเทคนิคที่แม่บ้านดู ดูต้นไม้นะคะ ก็แม่บ้านก็จะดูก็จะแยกอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่พอดีที่บ้านแม่บ้านนะมันมีทั้ง เอ่อ ไหลมาด่างขาวแล้วก็ไหลมาด่างเหลืองไงคะ เนาะ พอเรามีทั้งสองต้นแล้วเนี่ยเราดูแล้วอ่ะ เราก็จะเห็น เห็นถึงความแตกต่างได้ชัดเจนนะคะ เราก็จะแยกออกชัดเจนนะคะ เนาะ โอเค ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย